รัฐบาลก็ออกมาให้ความมั่นใจนะโดยคุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเนี่ยท่านก็บอกว่าอยากให้มั่นใจนะครับว่าคดีของท่านนายกเศรษฐาเนี่ยไม่กระทบอะไรแน่นอนกับเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ อืม
ท่านดำเนินการได้เลย
ครับ
นะฮะเพราะว่า
เพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศนะครับคือเรื่องท่านนายกก็ว่ากันไปตามกระบวนการ
ถูกต้องใช่ ครับ
นะครับแต่ว่าไม่ส่งผล
ไม่ส่งผล
ต่อว่าจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกโครงการยังไงเดินหน้าแน่นอน
เดินหน้าแน่นอนแล้วก็ผ่านในสมาชิกวุฒิสภาไปแล้วด้วย
ครับผม
นะครับรู้สึกว่า 1.2 แสนล้านก็ผ่านทั้ง 3 วาระเลย
งบปี 67 ครับผมเนี่ยมั่นใจได้นะครับเพราะอย่างที่บอกว่าคือบางคนก็ยังมีความโอเคอาจจะมีความวิตกกังวลในเรื่องการเมืองรวมถึงวิตกกังวลบางทีไปฟังเพื่อนเยอะเฮ้ยแบบนี้ได้แบบนี้ไม่ได้นะผมแนะนำนะท่านไปลงทะเบียนไว้ก่อน
ครับ ครับ
ไม่แน่ใจอะไรไปลงทะเบียนไว้ก่อนได้ไม่ได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบตามหลักเกณฑ์เองว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่าน